ทำไมต้องเลือกปั๊ม HD Series จาก RaiOn ประสิทธิภาพสูง มอเตอร์ทรงพลัง สามารถสูบจ่ายน้ำได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพช่วยให้ระบบกรองทำงานได้อย่างเต็มที่ ทนทานผลิตจากวัสดุคุณภาพสูง ทนต่อแรงการใช้งานในสภาพแวดล้อมที่เปียกชื้นแบบมาให้ทำงานเงียบไม่รบกวนผู้ใช้งานตั้งง่ายมาพร้อมกับอุปกรณ์ครบชุด
ออก ติด
มีหลากหลายรุ่นให้เลือก มีหลายขนาดและกำลัง เพื่อให้เหมาะสมกับสระว่ายน้ำขนาดต่างๆคุณสมบัติเด่นของรุ่นนี้ก็คือมอเตอร์ประสิทธิภาพสูงกำลังที่เพียงพอสำหรับการหมุนเวียนน้ำในสระใบพัดออกแบบพิเศษช่วยให้การสูบจ่ายน้ำมีประสิทธิภาพสูงสุด
คุณ ให้
ตัวเรือนเนี่ยแข็งแรงทนทานต่อการกัดกร่อนและความร้อนป้องกันความร้อนเกิน
ระบบ
ป้องกันมอเตอร์จากความเสียหายรุ่นนี้นะครับง่ายต่อการบำรุงรักษา
และ
สามารถถอดประกอบและทำความสะอาดได้ง่ายครับ การเลือกปั๊มที่เหมาะสมในการเลือกปั๊มสระว่ายน้ำ RaiOn HD Series ที่เหมาะสมควรพิจารณาปัจจัยต่อไปนี้นะขนาดของสระว่ายน้ำเลือกปั๊มที่มีกำลังเพียงพอต่อขนาดของสระอัตราการไหลเวียนของน้ำควรเลือกปั๊มที่มีอัตราการไหลของน้ำที่เหมาะสมกับขนาดของสระและระบบกรองความลึกของสระเนี่ยจะส่งผลต่อกำลังของปั๊มที่ต้องการ
ครับ นะครับ
พิจารณาอุปกรณ์เสริมต่างๆ เช่น ตัวกรอง ท่อ และวาล์วการติดตั้งและบำรุงรักษา ควรติดตั้งโดยช่างผู้ชำนาญนะครับเพื่อให้แน่ใจว่าการติดตั้งเนี่ยถูกต้องและปลอดภัย การบำรุงรักษาทำความสะอาดตัวกรองและใบพัดเป็นประจำนะครับ ตรวจสอบระดับน้ำมันหล่อลื่น และควรตรวจสอบสภาพของสายไฟด้วยนะครับ